เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า GUESTY นะครับ เป็น map ให้เราเนี่ยเอาชีวิตจาก Guest นะ ซึ่งในหน้า map นี้เราก็หน้าเมนูนี้เราก็เห็นแล้วนะ จะมี 2 ตัว ตัวด้านหลังจะเป็น noob ตัวด้านหน้านี่จะเป็นไอ้ Guest นะ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะไร กด play เลย นะ เอามาอย่างนี้ก็เริ่มเลยเหรอ แสดงว่าเพื่อนเขาเริ่มไปแล้ว อ๋อเก็บเหรียญ เรื่องอะไรเมื่อกี้ด้าน ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ ใช่ noob หรือเปล่า GUESTY แบบ GUESTY นะครับ อะไรอ่ะ วิมืดจังเลย โอ้ จริงๆผมก็เคยเข้ามาเล่นแล้วนะ เคยเข้ามาลองเล่นอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ Yellow Key ต้องเอาไปเปิดที่ไหน น่าต้องเอาไปเปิดตรงที่เราเนี่ยต้อง เปิดเอากุญแจเหลืองหรือเปล่า ไม่รู้นะเดี๋ยว หาก่อนตรงไหนมีที่กุญแจเหลือง ตรงไหน ประตูเหลืองใช่ไหม เออ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรเมื่อกี้ มันบอกว่าขี้ขาด คีย์คาร์ด คีย์การ์ด ขี้ขาด เออเอ้ยเอ้ย เอ้า โหยไอ้ขี้ขาดเอ้ย ผมได้ยินพูดว่าคีย์การ์ด คีย์การ์ด ทำไมผมถึงได้ยินว่าขี้ขาด เอ้ยโอ้ยตายเป็นคนแรกเลย อ่ะ เดี๋ยวเบคอนแฮร์ไปหลบอะไรอยู่ใต้ถังขยะน่ะ สงสัยกลัวฆาตกร นี่ดูเพื่อนดิ เล่นกันสนุกจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมีดาบอะไรเนี่ย พี่มีดอะไรมีดรูป noob รูปหน้า noob มันมาแล้ว อะไรอะ this pool สระนี้อะไร เหมือนเพื่อนบอกว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่สระนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมีอะไรเนี่ยมีกล้อง เอาไว้ทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเหมือนเพื่อนจะถือกล้องนะ เฮ้ยนั่นไง GUESTY มันมาแล้วเพื่อน โอ้โห ไล่ตามมาแล้ว เขาชื่อว่าสกาย วิปเป้วิปเปอร์ อันนี้กุญแจแดงนี่ไงกุญแจแดง อะไรเนี่ย red key เพื่อนบอกว่าต้องการกุญแจแดงนะครับ โอ้ เมื่อกี้ GUESTY เอามีแล้วทำไมไม่เปิดล่ะเปิดสิ แล้วเอากล้องมาทำอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ยกุญแจเขียวเพื่อนกุญแจเขียวเก็บมาเลย เพื่อนบอกให้คลิกคีย์เร็วๆ คุณผู้หญิงได้ กุญแจสีเขียวไปแล้วยอดเลยเขียวไม่ใช่กุญแจแดงเฮ้ยอย่าเข้าไปเพื่อน ทำอะไรอ่ะ จะเข้าไปหาทำไมอ่ะฆาตกรนะฮะ คีย์การ์ดคีย์การ์ด ทำไมผมถึงได้ยินว่าขี้ขาดวะผมได้ยินว่าขี้ขาด ขี้ขาด ขี้ขาด อุ้ยใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อนี่คีย์การ์ด ไปไว้อะไรในสระว่ายน้ำ เฮ้ยมันมาแล้วปิดโอ้คุณผู้หญิงโดน คุณผู้หญิงไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วคุณผู้หญิงอะไปแล้วไปแล้ว คุณผู้หญิงไปแล้วแล้วคนนั้นจะตามหลังมาทำไมเนี่ย เฮ้ยโอ้เอาปิดทันเฉย นึกว่าจะปิดไม่ทันซะแล้ว รีบจบกันสิ3 นาที เมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ย อยากจบแล้ว คุณผู้หญิงได้คีย์การ์ดแล้วนะ คุณผู้หญิงได้คีย์การ์ดแล้ว คุณผู้หญิงไม่เปิดเลยเร็ว คีย์การ์ด <laughs> นี่คุณผู้ อยู่คุณผู้หญิงในคีย์การ์ดเนี่ย เร็วๆเข้าไปเรียบร้อย โอเค แล้วตรงนี้มันมีอะไรเนี่ย มีมีดตรงนี้มี skin ด้วยผู้ชายกับผู้หญิงครับ มีกับดักให้ประมาณ8อันนะ เฮ้ยดีว่ะ ตรงนี้มี shop ด้วยนะเฮ้ยมันจะมีคนเลือกแล้วเดี๋ยว กด play ต้องเข้าไปบทกับเขา อ้าว ทำไมในล็อบบี้มีคนอยู่แค่นี้มีคนเข้ามาแล้วสกายวิปป้าไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า1 2 3อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ map นี้ยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับ ก็เลยมีอยู่แค่ด่านเดียวนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยinfection คนติดเชื้อเหรอ เลือกเป็นคนติดเชื้อหรือว่า player ดิอ่ะ player แล้วกัน เฮ้ย infection ก็น่าสนใจนะ ผู้ติดเชื้อ bot player กับ bot นะก็เหมือนคล้ายๆ map เจฟนั่นแหละนะครับ นะ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรอะเกสขี่จักรยานมานี่ต้องการกุญแจสีแดงตรงนี้ต้องการสีฟ้า นี่ก็สีแดง มาเราต้องไปหาขี้ขาดกันนะเราจะไปหาขี้ขาดกัน เราต้องหาขี้ขาดเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ ฮัลโหลโอ้นี่ อ๋อไม่ใช่นี่มันตู้เซฟต้องการกุญแจสีส้มครับ กด ของผมนี่มันกด shift กับ control ได้นะของผมแต่ผมไม่รู้ว่าของแต่ละคนนี่มัน กด shift ได้หรือเปล่านะ ของผมมันกดได้ทั้ง shift และ control ตอน move นะ เอ้ยเดี๋ยวมีคนระบายแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่ามีคนได้ขี้ขาดแล้วนะ นี่ไงเราต้องเอาขี้ขาดมาแปะตรงนี้ จริงๆมันคือคีย์การ์ดเนี่ยแหละนะแต่ผมได้ยินว่าขี้ขาดนะตอนเป็นเสียงขึ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า move อย่า move เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วโอ้ทำไมมันเปิดประตูเร็วจังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยปิดประตูไม่ทันอีกวู้ อะไรวะเนี่ย โอ้ มาขออีกสักรอบหนึ่งจะได้ไหม เนี่ยก็ต้องรออีกครับทุกคน นะ ก็ต้องรออีก โอ้โหวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ ทำไมมันวิ่งเร็วจัง เฮ้ยตรงนี้ต้องการกุญแจสีเขียวอ่ะ ก็ต้องเอากุญแจสีเขียวมาเปิด เร็วเร็วเข้า อ้าวผมไปชมฆาตกรทำไมเนี่ยเฮ้ย เพื่อนหนีหนีหนีไปหนีหนีไปหนีไป ผมไม่เข้าใจ ฆาตกรมันใส่เสียงอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังโอ้โห หนีเร็วหนีเร็วนี่อ๋อ ไปอีกลายหนึ่งแล้ว เอาคุณผู้หญิงนี่มี นกอยู่บน หัวด้วย อ๋อคุณผู้หญิงนี่น่าจะเข้ามาน่าจะเพิ่งเข้ามานะครับ เฮ้ยได้กล้องมา เฮ้ยกล้องเอามาทำอะไรอ่ะ เอามาถ่ายเหรอ แล้วถ่ายอะไรอุ้ยเรียบร้อย ไม่รอดเอารอดเฉย เอาคุณผู้หญิง <laughs> คุณผู้หญิงคนนี้เพิ่งเข้ามาเอง โดนฆ่าซะแล้ว เนี่ยไอ้ฆาตกรตัวนี้มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ผมนึกว่าจะเป็น GUESTY ซะอีก เป็นไอ้ตัวสีฟ้า เขาน่าจะซื้อ skin มานะครับ เอา คุณผู้หญิง เอา คนเพิ่งเข้ามาเขายังไม่ได้เล่นเลย คนเขาเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เล่นเลยปะโถ อ่ะเอามีคนเข้ามาใหม่อีกแล้วอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เล่นสักทีนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยคุณผู้หญิงนี่ตายไป ว่าไงว่าไง เหลืออยู่คนเดียวใช่ไหม ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะเหลืออยู่คนเดียวเหลืออยู่คนเดียว ตอนนี้เหลืออีก3 นาทีกว่าๆว่าไง ว่าไงครับจังหวะนี้ เขาได้กุญแจสีชมพูมา เขาวิ่งตรงไปที่นี่ เขาจะทำยังไงต่อ เขาก็วิ่งเก็บเหรียญไปอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง เขาถือกุญแจสีเขียวมา ซึ่งเมื่อกี้เขาคนนั้นก็ไปเปลี่ยนกุญแจมา แล้วฆาตกรก็ได้ตามเข้ามาเฮ้ยฆาตกรตามมาแล้ว เรียบร้อย เอามาแล้ว เอา เสียงเพลงอะไรของมันวะ เรียบร้อยไม่รอดไม่รอดไม่รอดเอาเพลงเข้าหูมาเอากูจะกดทำไมเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยมาที่ไฟฟ้าทำไม นั่นไงเสียงเพลงไล่ตามมาแล้ว ติวดิ ตายสักที ยอมสักที มันจะได้เล่นต่อสักทีเนี่ย โอเค มา เกมสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้ยเมื่อกี้นี้ก็รอไปนานมากเลยเมื่อกี้ ไป โอเคอ่ะมีกันอยู่แค่นี้เหรอ มีกันอยู่แค่3คนนี่เหรอ โอ้ยมีคนอีกตั้งเยอะเลย เข้ามากันสิทำไมไม่เข้ามาล่ะ โอเคเลือก map เลือก map เย่ ไปกันเลยไปกันเลย มา โอเค player สิ เอามีคนเลือก infection มากกว่าถ้าเราลอง infection แล้วกัน player นี่เอามาไม่รู้กี่รอบแล้วเอา infection บ้างนะ โอเค infection ครับท่านผู้ชม อุ้ย อ่ะ มาแล้วก็จะมาเห็นซีนนี่อีกแล้ว Guess where อะไรเนี่ย พวกเรากำลังทำอาหาร พวกเขากำลังเรียน อะไรเนี่ย เอาแล้วบอกเอ้า อะไรเนี่ยใครเนี่ย เกส อันนี้ก็หมดแต่เรียนอยู่ อันนี้กำลังจะทุบอะไรบางอย่าง อะไรเนี่ย เอ้าแล้วเกสทำอะไรอ่ะ กด skip อ๋อกด skip ได้ปะโถ ดูอยู่ตั้งนาน <laughs> Infection ไม่รู้จะดูเรื่องราวไปทำไมนะเมื่อกี้ เอามืดจังเลย อะไร เอามืดอ๋อมันยังโหลดไม่เสร็จเอง นี่อะไรในรูปลิง นี่รูปลิง เฮ้ย มีคนตายแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันได มา เจอแล้วกุญแจสีเหลือง GUESTY spawn แล้วเฮ้ยนี่ GUESTY เลย yes baby เปิดแล้ว โอ้ yeah baby อ๋อ นี่อะไรอะ กระป๋องขวดอะไรก็ไม่รู้ เอาเข้าไม่ได้ทำไมอะเฮ้ยอย่าโอ้ อย่าขอร้อง เอา อย่า เฮ้ยกุญแจสีม่วง ตรงนี้มีอะไร เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยเพิ่งมานะ เอาทางลงนี่ เราได้กุญแจสีเหลืองมา อ๋อเราต้องเปลี่ยนกุญแจครับท่านผู้ชมเราต้องเปลี่ยนกุญแจแล้ว เพราะว่าเราเปิดห้องสีเหลืองไปแล้ว เฮ้ยห้องนี้ก็มีคนเปิดแล้วนี่ ไหนมีอะไรอีกไหมไม่มีโอเค เก็บเหรียญกันไปเก็บเหรียญกันไป กุญแจสีฟ้าเพื่อน ไหนมี โอ้ เอาเดี๋ยวมีสองตัวเหรอ เสียงเพลงนี่กวนตีนมากเลย <laughs> เอาเดี๋ยวทำไมผมเป็น อ๋อเป็นโหมด infection นะครับอ๋อติด อ๋อ จบแล้ว <laughs> อ่ะเอาโอเคนะครับก็เอาเป็นว่า สำหรับแมพ GUESTY นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เกมสุดท้ายที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็น infection นะครับเป็นการติดเชื้อนะครับ ก็คือถ้าเราโดนไปเนี่ยเราก็จะเป็นไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยติดเชื้อ คือถ้าทุกคนติดเชื้อกันหมดแล้วเนี่ยเกมก็จะจบเลย อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่น แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ